โอเคครับผมอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยกับการแกะกล่อง poco f5 เครื่องนี้นะครับก็เรียกว่าได้รับผลตอบรับดีมากแบบว่าครึ่งหมื่นแล้วนะครับวิวซึ่งผมก็ไม่คิดว่าแกะกล่องคนจะดูแบบครึ่งหมื่นขนาดนั้นนะคลิปนี้เนี่ยก็ตามสัญญาที่ผมให้ไว้นะครับผมกับหลายๆคนว่าจะมีในส่วนของการ test เกมแล้วก็รีวิวอีกคลิปนึงเนี่ยคลิปนี้เป็นการ test เกมกันก่อนนะครับกับ poco f5 มีทั้งหมด สี่ เกมด้วยกันได้แก่ pubg genshin อาร์ โอ วี แล้วก็ Free Fire นะครับซึ่ง สี่ เกมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น สี่ เกมที่ผมคิดว่าน่าจะครอบคลุมกับคนที่เล่นเกมบนมือถือแล้วนะครับผมเกมที่มีคนขอมาด้วยกับ pubg อะไรต่างๆก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมจะมีเกณฑ์การทดสอบทุกๆคลิปในการ test เกมเนี่ยผมจะมีเกณฑ์การทดสอบแล้วนะครับเกณฑ์การทดสอบนะครับผมจะมีการเปิดแสงจอเนี่ยสูงสุดนะครับผมเปิดเสียงสูงสุดเช่นเดียวกันในทุกๆเกมในการทดสอบเลยนะครับในการทดสอบเนี่ยผมจะใส่เคสที่แถมมากับตัวภายในกล่องนะครับเพื่อการทดสอบเลยฉะนั้นอุณหภูมิก็จะเป็นความรู้สึกที่ผ่านตัวเคสมานะครับแล้วก็จะมีส่วนของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยผมจะใช้ Wi-Fi คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับเพื่อการความเสถียรความอะไรอย่างเงี้ย ping ให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปเชื่อมต่อในส่วนของเน็ตเนี่ยอาจจะมี ping อะไรอย่างเงี้ยที่มันแกว่งได้นะ Performance Mode เนี่ยเปิดเกมโดยส่วนของการที่เราเข้าไปในส่วนของ game mode ก่อนนะครับแล้วก็เปิดเกมผ่านตรงนั้น หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของ Performance Mode ในการที่เปิดภายในตอนที่เข้าเกมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเปิดในส่วนของเมนูของเขาอีกทีหนึ่งเพื่อ boost ในส่วนของ performance ให้มันเต็มที่ที่สุดทั้ง สี่ เกมเลยนะครับก็จะทำเหมือนกันหมดเลย และสุดท้ายนะครับกับการเล่นเนี่ยผมจะเล่นในส่วนของอุณหภูมิที่มีการเปิดแอร์ในห้องที่มีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาโดยประมาณนะครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับเกณฑ์การทดสอบทีนี้เนี่ยเกมแรกที่เราจะไปทดสอบก็คือ pubg นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออรุ่นนี้มันน่าสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Lazada ที่จะสามารถสั่งซื้อได้เพราะว่าตัว poco f5 เครื่องนี้เนี่ยเขาไม่มีขายทางหน้าร้านต่างๆนะครับฉะนั้นถ้าต้องการจะสั่งซื้อลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยรวมถึงที่คอมเมนต์ด้วยนะครับก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยเกมแรกกับ pubg กันก่อนเลยว่า pubg เนี่ยมีการทดสอบที่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาถึงเกมแรกกับ pubg Mobile แล้วนะครับในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมเปิดเป็นแบบ เอช ดี อาร์ นะเพื่อสามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้อยู่นะครับในส่วนของ frame rate ในการเล่นเนี่ยทำได้แบบ หกสิบ ห้าสิบ ปลายๆเนี่ยโดยตลอดเลยนะครับผมมี drop บ้างเล็กน้อยแต่ว่าถือว่าอยู่ในช่วงที่รับได้นะครับกราฟิกที่แสดงออกมาเนี่ยกับตัวจอตัวนี้เนี่ยถือว่าสวยคมเลยทีเดียวการสัมผัสต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ลื่นไหลดีนะครับการหันการกดยิงต่างๆเนี่ยทำได้แม่นยำดีเลยในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยทำได้ดีไม่มีอาการหลุดให้ได้เห็นนะครับโดยรวมการเล่นเนี่ยทำได้ลื่นไหลอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าแบบว่าเราเล่นไปนานๆแบบชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของอาการ frame drop บ้างเล็กน้อยนะครับรวมถึงแสงจอที่ drop ลงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปกติของสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับส่วนของความร้อนเนี่ยตรงนี้ถือว่าจัดการได้ดีเลยทีเดียวมีอาการอุ่นประมาณนึงต้องเล่นไปนานประมาณนึงแล้วเนี่ยเราถึงจะรู้สึกว่ามันเริ่มอุ่นมากแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พักแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็โอเคเล่นได้ตามปกตินะฮะถัดมาเกมที่สองกับ Genshin Impact นะครับในการทดสอบเนี่ยผมเปิดกราฟิกสูงสุดทั้งหมดแล้วนะครับอันไหนเปิดสุดได้ผมเปิดสุดหมดแล้วนะหกสิบ เฟรม motion blur เนี่ยผมลองเปิดทั้งหมดเลยนะครับ frame rate ที่ทำออกมาได้เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับผมมี ห้ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ให้ได้เห็นแน่นอน แต่ว่าก็จะพยายามเกาะอยู่ในช่วงนี้นะสำหรับเครื่องนี้ ในช่วงที่มีอาการ frame drop เนี่ยจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เช่นตอนโหลดฉากหรือว่าตอนเรา warp เปลี่ยนที่เนี่ยก็จะมีการโหลดแบบนี้เนี่ยก็จะมี frame drop ให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย ในฉากที่มีการเอฟเฟกหรือว่าอะไรเยอะๆเป็นแบบว่า skill เยอะๆหรือว่าเรา fight เป็นแบบว่าบอสตัวใหญ่ๆเนี่ยที่ว่าจะต้องกด skill รัวๆแล้วก็บอสมี skill รัวๆเนี่ยเราก็จะเจออาการ frame drop หรือว่าในส่วนของภาพแบบว่ามีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นไปนานกว่านั้นเนี่ยก็จะเริ่มเห็นถึงในส่วนของความร้อนและ frame drop ที่ตามมาคู่กันนั่นเอง แต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่รับได้นะครับกับมือถือที่เป็นราคาแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ gaming phone นะกราฟิกที่ทำออกมาได้ของเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น top tier ตัวปราบเซียนหลายๆเครื่องนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมกับงบหมื่นแบบนี้ การสัมผัสหน้าจอต่างๆเนี่ยทำได้ลื่นไหลดีนะครับผมการหันการกด skill ต่างๆเนี่ยทำได้ลื่นดีแล้วก็แม่นยำดีเลยเช่นเดียวกัน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยทำได้ดีไม่มีอาการหลุดให้ได้เห็นนะครับโดยรวมการเล่น Genshin เนี่ยสามารถทำได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับแต่ถ้าเล่นไปนานๆอย่างที่บอกไปก็จะมีอาการ frame drop ให้ได้เห็นประมาณนึงนะครับผมมีอาจจะมีร่วงประมาณ สี่สิบ ปลายๆอย่างเงี้ยมีให้ได้เห็นแน่นอนนะครับรวมถึงแสงจอเนี่ยก็ drop ลงเล็กน้อยนะครับผมตามช่วงเวลาที่นานขึ้นนั่นเอง ส่วนของความร้อนเนี่ยเกมนี้จะเรียกว่าค่อนข้างอุ่นเร็วประมาณนึงเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกร้อนได้ค่อนข้างง่ายกว่าเกมอื่นๆหน่อยเพราะว่ามันกินกราฟิกเยอะมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าร้อนไวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขากินกราฟิกหนักมากจริงๆนะครับผมมาถึงเกมที่ สาม แล้วนะครับกับ อาร์ โอ วี ในการทดสอบเนี่ยผมเปิดกราฟิกสูงสุดหมดแล้วนะครับผม หกสิบ เฟรมอะไรต่างๆเนี่ยผมเปิดหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมตามที่ทุกคนเห็นภาพตอนนี้เลย frame rate ที่ทำได้เนี่ยเรียกว่าเกาะ หกสิบ เฟรมตลอดตลอดเลยนะครับผมมีแบบว่าล่วงไป ห้าสิบเก้า บ้าง แต่ว่ามันน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็เราจะได้เห็น หกสิบเอ็ด เฟรมในบางจังหวะด้วย ภาพเนี่ยจัดว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมเพราะว่าเราเปิดสุดหมดแล้วเนาะแล้วก็จอเนี่ยสีสันสดใสสวยงามดีมากๆเลยนะครับการสัมผัสของหน้าจอต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับผมลื่นไหลดี แล้วก็ในการกด skill ต่างๆเนี่ยทำได้แม่นยำอย่างแน่นอน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีอาการหลุดให้ได้เห็นนะครับผมก็เรียกว่าเกาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ดีเลยโดยรวมเนี่ยการเล่นเกมถือว่าทำได้ลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับความร้อนเนี่ยถือว่าจัดการได้ดีเลยนะครับผมเรียกว่ามีอาการอุ่นเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะสำหรับเกมนี้เนี่ยใครเป็นสาย อาร์ โอ วี กับเครื่องนี้เล่นได้สบายๆแน่นอนครับและมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับกับ Free Fire ในการทดสอบเนี่ยผมเปิดกราฟิกสูงสุดหมดแล้วนะครับผมตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยอะไรเปิดสุดได้เนี่ยผมเปิดสุดทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ frame rate ที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ในช่วง แปดสิบ เฟรมขึ้นไปนะครับผมเรียกว่าเกาะเกาะโดยตลอดเลย ซึ่งโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นใกล้ๆช่วง เก้าสิบ เฟรมซะมากกว่านะครับผมซึ่งถ้าตีกลมๆเนี่ยก็คือเกมนี้สามารถ run ได้ที่ เก้าสิบ เฟรมนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับเครื่องนี้กราฟิกเนี่ยเขาก็แสดงออกมาได้สวยงามกับจอของเครื่องนี้นะครับผมก็เรียกว่าภาพคมสีสดแน่นอน การสัมผัสต่างๆเนี่ยในการที่ว่าเราจะเลื่อนเป้าหรือว่าการกดยิงต่างๆเนี่ยทำได้แม่นยำอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยทำได้ดีไม่มีหลุดเลย โดยรวมเนี่ยการเล่นทำได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับผมสำหรับเกมนี้ แต่ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่า frame drop แสง drop ต่างๆเนี่ยมันมีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่การที่ frame rate drop เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง หก หกสิบ เฟรมอยู่ดี ก็ต้องถือว่ามันเป็นเกมที่ลื่นอยู่ดีนะครับรวมถึงแสงจอตรงนี้เนี่ยมีอาการ drop บ้างเล็กน้อยในระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นเองแบบชั่วโมงนึงเลยไปแล้วนะครับผมก็ต้องมีแสงจอ drop ให้ได้เห็นบ้างนะรวมถึงในส่วนของการจัดการความร้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับมีอาการอุ่นๆบ้างเล็กน้อยประมาณหนึ่งแต่จะรู้สึกร้อนเนี่ยก็ต้องมีเลยหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับผมโดยรวมเนี่ย Free Fire ตรงนี้เนี่ยถือว่าทำ frame rate ได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเกมที่น่าชื่นชมสำหรับใครที่ต้องการเล่น Free Fire กับเครื่องแบบนี้แน่นอนนะครับและนั่นก็คือการทดสอบเกมทั้ง สี่ เกมบน poco F ห้า แล้วนะครับผมก็เรียกว่าทั้ง สี่ เกมเนี่ยแต่ละคนอยากดูเกมไหนก็ได้เลื่อนดูตามชอบไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยผมจะมีในส่วนของคำถามนะครับจากคลิปแกะกล่องคลิปที่แล้ว มีคุณอิทธิพลถามมาว่าผมอยากให้ลองเกม pubg หน่อยครับโดยที่ไม่เปิดพัดลมและเปิดแอร์อยากรู้ว่า เอฟ พี เอส จะนิ่งไหมครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามนี้ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบเพิ่มเติมให้ ทีนี้สำหรับคำถามของคุณอิทธิพลกับ pubg นะครับไม่เปิดพัดลมไม่เปิดแอร์การทดสอบจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมขอนั่งในที่ที่เรียกว่าเป็นที่ร่มหน่อยนะแต่ว่าไม่เปิดพัดลมเปิดแอร์นะครับจากการทดสอบมาเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าอุณหภูมิกับ frame rate เนี่ยจะมีการ drop ที่ double นะครับผมก็คือความร้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับผมฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาเลยก็คือแสงจะ drop ไวขึ้นนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะครับรวมถึง frame rate เนี่ยก็เรียกว่าจะ drop มากขึ้นกว่าเดิมประมาณหนึ่งเลย จากในส่วนของ pubg เนี่ยที่อาจจะอยู่ประมาณ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสิบ อะไรอย่างนี้นะครับก็จะไล่ประมาณนี้ก็จะลงมาอยู่ประมาณ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ได้นะครับซึ่งก็ยังเกาะอยู่ในเกณฑ์ที่ส่วนตัวผมรับได้นะก็คือมากกว่า ห้าสิบ เฟรมนะแต่ว่าก็ในส่วนของแสง drop อุณหภูมิเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไวก็จะตามมาด้วยความร้อนที่เราจะรู้สึกได้ง่ายขึ้นนะครับผมแม้ใส่เคสก็ตามโดยส่วนตัวถ้าแนะนำนะครับผมก็มองว่าซื้อได้แล้วก็ยังน่าสนใจอยู่นะเพราะว่าด้วยงบประมาณ หมื่น เนี่ยคุณอาจจะเออได้มาในช่วง เก้าพัน ปลายๆหรือว่า หมื่น เป๊ะๆก็ได้นะครับเพราะว่าเขาขายอยู่ราคาเต็มประมาณหมื่นกว่า หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะคุณเป็นคนที่รับได้กับ performance แบบนี้เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่แต่ว่าความร้อนแน่นอนครับอากาศบ้านเรามันก็คงไม่เรียกว่าเย็นได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นการทดสอบประมาณนี้กับคำถามของคุณอิทธิพลนะทีนี้เนี่ยในส่วนของเอ่อการทดสอบเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นะเพราะว่าผมไม่ได้พูดแยกในส่วนของแต่ละเกมนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ลดไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมโดยประมาณนะแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าองศาโดยประมาณนะครับผมถึง สิบ องศา ซึ่งก็จะไม่เกินนี้หรอกอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์นะถ้าให้ผมสรุปรวมของตรงที่ว่าไม่เปิดแอร์ไม่ไม่เปิดพัดลม test ด้วยนะครับก็ประมาณ ห้าถึงสิบ องศาโดยประมาณในส่วนของอุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นโดยสรุปก็จะเป็นประมาณนี้กับแบตเตอรี่และอุณหภูมินะครับผมแต่ว่าแต่ละเกมเนี่ยก็ถือว่ารักษาในส่วนของคุณภาพในการเล่นเกมโดยทั่วไปเนี่ยได้ดีนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ gaming phone และมันก็ ไม่ใช่เครื่องที่แบบว่ามีระบบระบายความร้อนแบบขั้นเทพอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันก็เหมาะสมแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วกับเงินที่คุณจ่ายไปในช่วง หมื่น บาทต้นๆเลยนะครับผมไม่ใช่แบบหนึ่งกลางหนึ่งปลายนะครับมันคือหนึ่งเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า poco f5 ถือว่าคุ้มมากๆแล้วสำหรับการเล่นเกมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโดยสรุปนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าตอนนี้ก็สามนาทีแล้วนะครับผมสำหรับการสรุปตรงนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันนะครับถ้าทุกคนชอบฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็ใครที่ติดตามตั้งแต่คลิปแกะกล่องหรือว่าคลิปอื่นเนี่ยก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมเตอร์ลากันไปก่อนหวังว่าจะมาเจอกับ TechLifeNow ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ